ตรงนี้ไม่เอาออก
ทำไม
ไฟเสน่ห์
อืมที่ตานะ
ใช่บอก
ไม่รู้
จริงเหรอเขาบอกว่าตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
อะไรเหรอ
นี่ไฟเสน่ห์อยู่แถวข้าง
เอออยู่แถวคางนะ
เหรอ ไฟไม่ขน
ไฟตรงนี้ไฟน้ำตานี่
ไฟลอง
ไฟน้ำตาหรือเปล่า ไฟเจ้าชู้ไฟตรงนี้ไฟเจ้าชู้
พี่แม็ก
เรียกว่าอะไรนะ
จริงๆเขาเคยดูว่าไฟตรงนี้
สวยสวยนั่งอยู่ดีๆคิดว่าเป็นไฟเสน่ห์มาตลอด
งานไม่แน่ใจว่าง
านเข้าแล้วฮะ
แล้วแล้วพี่ที่มีสองข้างอ่ะ
โอ้โห
ไม่
นั่น
แน่
ไม่เชื่อ
ไฟใต้ตานะ ไม่ถึงไฟใต้ตาเหรอ
ถ้าถ้าเป็นไฟตรงเนี้ยเป็นไฟน้ำตา
ไฟเศร้านะ อันนี้คือไฟเศร้า
สองชิ้น
เราเคยอ่านหนังสือตำแหน่งไฟ
แต่กินหมดเลยเปล่า
แต่อันนี้อันนี้คือพูด
แล้วที่จมูก
เนี่ยพูดมาก
ดมอันนี้มั่วไม่รู้ แต่ตาคือเศร้า
เห็นครูบอก
เขาบอกถ้ามีไฟ
เก๋บอกว่าไฟดี
บอกแม่ทำไป
อย่าเอาออกอะไร
แต่แต่ไฟข้างหลัง
ไฟนำโชคไฟมงคล
เห็นเขาบอกว่าไฟที่แขนคือไฟทำงาน
โดนหวังร้าย
เนี่ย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 
เนี่ยเรายังเหมือนอิดเลย
อันนี้ไม่ใช่ไฟอันนี้กี้บางวันแต่นิวมีนิวมีสองเนี้ยคือมีสองอันแล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรไฟทำงาน
แต่เขามีปานตรงขาข้างขวา
ทำไมตัวขี้อวดอ่ะ
เขาบอกเขาบอก
แล้วแบบนี้อย่างเงี้ย
จริงเหรอ
ไม่รู้ พี่ไม่ค่อยรู้เรื่องไฟพี่เคยว่าจะหาหนังสือ
ทำไมตัวขี้อวด
ไม่เป็นไรเขาไปถนัดซ้าย
เขามีปานตรงสะดือ
ตัวขี้อวด
นี้เลยอ่ะ
ทำไมตัวขี้
เขาปาน
ตัวขี้อวด
เขามี
ก็มีตรงคอด้วย
เราไม่ไม่
มีเฮด เอ้ย เออมีเขาบอกว่ามี
เพราะอะไรไม่รู้
ถ้ามี
คุณผัวอะไร
ไม่ ถ้าถ้าเกิด มีเขาบอกว่า
อะไรพูดอะไรระวังนะ
จะเหมือนกับ หลง เออเขาว่ากันนะแต่ว่าถ้าผู้หญิงเนี่ยมี คือแบบ ผู้ชายหลงเหมือนกันแต่ ก็ต้องแบบพากจาก
นี่ตรงไหนอ่ะ
แหม
ตรงใจ
พูดอะไรระวังหน่อยนะ ไว้ตรงไหนอ่ะ
หมายถึงตรงแถวหน้าผากอะจมูก
ไม่เน้นดิ เขาบอกว่าไฝไฝถ้าเกิดใครมีไฝที่หลังนี่เหมือนแบบ มีโดนหวังร้ายคนแบบ รับหลังอะไรเงี้ย
นั่นแหละเขาจะไปเอาออก
เราขึ้นเต็มเลย
จริงเหรอ แม็กไปเอาออก
มีเยอะมาก
แม็กไปจี้ยัง
ไม่เคยเลย
อ่ะเขาจี้
เออเอาหมดละ
นั่งหัวเราะกันเป็นแถวเลย
แอร์ดังเลย
คือคือคือ
โอ้ยหนาว
ไปไหนร้องเพลงรวมเหรอ
เกิดขึ้นในชีวิต
เละอ่ะ
อุ้ย
ประทุษร้ายปลา มันตายก็น่าจะให้ศพมันสวยๆทำร้ายมันอีก
มันมีประโยชน์มากกว่านั้นนะ มากกว่าที่จะมันสวย
ถ้าปลามาหลอกนิวตี้ก็คงจะเป็นปลาหน้าเละๆอะ
กินได้อะไรอย่างงี้กินได้แหละ
ๆอยากให้พี่ออกมาหลอกหนูแบบนั้นเลยอะ
แล้วก่อนที่จะมาหลอกได้ต้องทำไงนิวตี้
ถูก
อุ้ย
นี่คือยาอะไรเจ๊
ตบตบเลย ตบเอาเลย เอาเลย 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 โอ้โหสุดยอด
ชาวล็อก
โอ้ชาวร็อกชาวร็อก
เป็นลม
คนจริงคนจริง คนจริงอะอีกทีดิ
อย่าย้อนอย่าย้อน
เฮ้ยอีกอันดิอีกอันหนึ่ง
ลง
ลงไปลงไปเดี๋ยวมีต่อเดี๋ยวมีต่อ
ไอ้ไหวละ
เฮ้ย
เฮ้ยพักก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยพักก่อน
เฮ้ยคนจริงอะ
เฮ้ยจริง
อย่า
เฮ้ย
พี่ขอขาดขอเนี่ย
เนี่ยเหรออ๋อถาดผลไม้นะ
อ้าวอันนั้นอะไรทำไมไม่กินกันไอ้
เออเนี่ยรอแอนอยู่เนี่ย
แอน
น่ากินดีเนาะ
แอนที่ยานไม่มีนะแอน อันเนี้ยที่ยานไม่มีนะเนี่ย
มาลองชิมดู
ลองดู
หนักมากนะ
อะไรลูกอ่ะมาอาจารย์มาเอาเยอะไหมคะ
แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
อืมคิดเอาไว้ว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆมาแรงผู้ชายคนนี้มาแรง อันนี้คือ
ใครนึกว่ามิลินดามาซดต่อนี่ปัญหาเกิดเลยนะ
เทใส่แก้วทิ้งไว้เนียนๆเทใส่แก้วแช่เย็นไว้เนียน
ไม่มาซดเรา
ใครก็มันแดงอ่ะเขาอาจจะคิดว่ามันหวานก็ได้
จะมีพวกหลงอยู่พวกมดอ่ะ
เอออย่ามากินนะนะนี่ เลอทั้งวันเลยนะ เอาดิ
ๆเลยไป
เอาดิ
เลอะทั้งวันเลย
อืมบอกมดเขาบอกมด
เขากินเป็นเม็ดอ่ะ
เขาเขาบอกมดเดี๋ยวมดมากินเลอทั้งวันเลยนะ เอาดิ เอาจริงนี่
กินยาทำให้ตึงตองมากเลยอย่างมากอย่างว่ากินยาเยอะบางทีมันมันมีผลต่อสมอง
แก๊สเข้าไปในสมอง
เออ
แม็ก
โอเคครับ
แม็กบอกแล้วเหรอ
อะไรติดฟันตรงกลาง
ไม่ไปต่อเนื้อฟัน
หรอ
แล้วฟันมันหลุดเออฟันมันหลุด
เป็นสีดำอย่างนั้น เฮ้ยก็ว่าจะไปต่อเนี่ยคือจะดัดหรือจะ
เฮ้ยดิต้องไม่ต่อเพราะมันจะได้เก็บเงินอยู่เนี่ยเราจะไปต่อไปต่อด้วยกันบ้างเดี๋ยว
ใช่
เขาไปดัดฟันดีปะ
ตรงกลาง
ตรงกลางมันกล่อนไป
เขาดัดฟันดีปะ
ต่อเนื้อฟันอะไรนะลูก
เขาดัดฟัน
คิดดูว่าจะต่อหรือว่าจะไอ้นี่เลยดัดใหม่อีกรอบอะไรเงี้ยให้มันเข้า
เดี๋ยวนะแต่เขาไม่อยากเอาเขี้ยวออกอะ
นี่ไปต่อเออ
เขาดำน้ำเว้ยตอนมสอง
มอะไรนะ
มสอง
มสอง
สอง ดำน้ำในสระเล่นกับเพื่อน แล้วทำท่าปลาแบบบึ๊บบึ๊บบึ๊บเงี้ย ลงไปใต้ ปัก ฟันเฉาะกับพื้นสระน้ำหักเลยแหว่งนี้เลย
เยอะเยอะปะ แล้วไม่ทำยังเนี่ย
เอาแล้วนี่ต่อแล้ว
อ๋อเออเนี่ยเขาจะไม่ทำอยู่
ต่อยังไงเหรอ
แฟนเขาฟันไม่โตเว้ยฟันขึ้นมาครึ่งนึง
ก็มีฟันจริงอยู่แล้วก็ที่เหลือก็แปะเข้าไปเลย
มันก็จะเป็นแค่แบบเป็นเนื้อฟันที่เขามาเอามาปั้นปั้นปั้น
อืมเนี่ยอิดรูตรงเนี้ยว่าจะปิดอยู่
เดี๋ยวก่อนได้ไหม
ดีกว่า เพราะว่าฟันทุกทุกอันอิดสวยหมดเลยไม่ต้องดัดหรอก
เพราะเมื่อก่อนอิดดัดฟันมาก่อนแล้วไงแล้วอิดไม่ได้ใส่
แค่ไปเติมดีกว่าเนี่ยเราก็เป็นเหมือนอิดอะแล้วเราก็ไปเติมเป็นอย่างนี้เลย
มันจะดูฟัน
แล้วเขาบอกว่าเติมปั๊บอะแล้วแบบจะเก็บเงินอยู่แล้วมันก็เก็บเงินอยู่จริง
ใช่ไหม
ใช่
คิดอยู่ว่าจะไปเติม
ๆแบบว่าใช้เงินเปลืองแต่ยังมียังมีตังค์เก็บตังค์อยู่
เพราะรูเนี่ยรูรั่วเลย
เออ
เก็บไม่เคยอยู่เลย
หนูดัดฟัน
เงินเดือนเท่าไหร่ถ้าไม่กันไว้ก่อนนี่หมดหมดหมดตลอด
อันไหนอะ
acting ครับ
คือแต่ถ้าดัดฟันมันก็ต้องเก็บเขี้ยวหมาเข้าไปด้วย
แก้วมันก็หายไป
หนูชอบเคี้ยว
ชอบแล้ว
เอาเขี้ยว
Scream at me so far away
ไม่เลวร้าย
โอ้ยสำลัก
หลังจากชั่งน้ำหนักมานี่ได้ใจเนี่ย
อืมกินใหญ่เลย
เขี้ยวหมาออกปากหนู
นี่อะไรติดฟันปะ
ก็ผมเมื่อวานน้ำหนักลงเลยกินใหญ่
คือแบบมันตอนนี้มันมีเขี้ยวดัน
ดันปาก
แกงลูกหมูเหวี่ยงแน่เลย
เนี่ยแล้วพอมันหายไปอ่ะอีกมันก็เลยเหมือนกับมีอะไรติดตรงกลาง คือมันหายไปเฉพาะตรงข้างบน มันก่อนแล้วก็เลยจะไปทำแล้วไม่รู้ยังไงเขาจะยังไง
ปากหนูก็จะเล็กลงเหรอ
เอาลิควิดแต้มไปก่อนไหมครับ
เกี่ยว
มีใช้ได้ที่ไหน
ปูนปลาสเตอร์ไหม
ว่าจะเอายาสีฟันอุด
แต่ดัดฟันแล้วทำให้ให้
ทำไม
ให้แบบปากบานขึ้นนะ
โอ้ย
โนค่ะมา
เขาก็อยากดัดแต่เขาไม่อยากเอาเขี้ยวออกอ่ะ
โอ๊ยฟันดีอาจารย์
นอก
ไม่ต้องดัดหรอกดัดทำไม
ดัดดัดแล้วติด
แต่ฟันมันออกมาอย่างเงี้ย
ถอนสองซี่ซ้ายขวาเขี้ยวบน แต่มันดัดแล้วโครงหน้าเปลี่ยนนะของเอ็ด
ออกมาอย่างเงี้ยออก
มันตอบ
มันออกมาอย่างเงี้ย
ตอบลงหรือยิ่งทำให้โหนกมันดูใหญ่แล้วกลางดูใหญ่
อืม
แต่เราชอบเคี้ยวแก
เมื่อก่อนฟันซี่เนี่ยซี่เดียวที่เหยียดลงเลยนี่เข้าไปแล้ว
อาจจะดัด
เคี้ยวแกไม่พิการ
ไม่ดัดทั้งปากแหละแต่หมายถึงว่า
เคี้ยว
เมื่อก่อนมันเหยียดกว่านี้มาก
กับหาง
แต่ดัดแล้วโครงมันสวย
แบบไม่มีด้างอ่ะพอดัดแล้วมี
อ๋อจนวันที่บอกว่าโดนเพื่อนต่อยมาเลยเข้าที่เข้าทาง
เฮ้ยเขาอยากไปดัดข้างในแล้วมันจะพูดชัดไหม
ไม่อยากให้ดัดว่ะ
เออจริงๆอะเราก็อยากดัด
จะดัดทำไมวะ
แผลเต็มไปหมดเลย
ไม่เคยดัดเลยนะ ฟันสวยแล้วนี่
พอแล้วไม่ต้องดัด
เปลี่ยนแล้ว
ก็เหลือจะไปเติมเนื้อฟันตรงกลางเราก็เลยไม่ดัดไง
ช่วงนั้นดัดกินก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วเครียดอ่ะ ผักบุ้งเงี้ยโอ้โห
อ๋อ
แล้วเอาออกยากมากเหรอ
เข้าใจ
จะมีแปรงพกติดตัวป่ะไอ้
ถูกต้องมีแปรงตลอดอ่ะ
แปรงที่มันมันหายตรงกลางอะ
อืมแล้วก็แบบบางทีอย่างเงี้ยเกิดช่วงไหนไปหาหมอปุ๊บแล้วหมอตัดลวดข้างในไม่ดีอ่ะลวดมันจะไปเกี่ยวเหงือกข้างในแล้วแบบโอ้โหเป็นแผล
เกี่ยวไม่มันไม่ใช่เกี่ยวเหงือกด้วยนะ
จ็บ
เกี่ยวไอ้กระพุ้งแก้มอะ
อืมแบบเจ็บไปหมดเลยทรมาน
แล้วอีกเคยดัดเหรอคะ
ดัดแล้วไม่ใส่ดีเทนเนอร์มันก็เลยแบบเหมือนแบบ
เคยดัดแล้วเตะบอลไง
โอ้โหกระแทกก็โดนเหมือนกันโดนลูกบาส
ปั๊มตามรอยเลย
เนอะเจ็บอ่ะ แล้วช่วงนั้นปากจะเบิร์นเลยนะ
เบิร์น
จริงๆลูกบาสกระแทกปักเข้ามาอย่างเงี้ยเต็มหน้า
แค่ปกติก็เจ็บแล้วอะ
อืมแล้วนี่มีเหล็กอีกอ่ะแล้วเกี่ยวกับหนังปากอ่ะแบบโอ้โหแสบนานด้วยกว่าจะหายเพราะแผลมันหลายแผล
ไม่กินละ
ไม่ออฟไม่มากิน
ตอนนั้นดัดกันตามแฟชั่นเลยมั้ง
ตอนนั้นเหรอ
มีนะ
คือใจนึงก็อยากดัดอยู่แล้วฟันมันเหยินมาก
สมัยเราม
ซี่หนึ่งโผล่มาซี่เดียวทุเรศมาก
ปะ
อืมประมาณ
อีกใจ
ทุกวันนี้ก็ยังมีนะ
เยอะ
ตอนนี้มันก็น้อย ตอนมหนึ่งนี่ทุกคนเห็นไปยิ้มต้องมีแต่เหล็กเหล็กแล้วก็ต้องเป็นสีด้วยนะ
อืม
ขาวดำชมพูเขียวอะไรก็ไม่รู้
คือคนชอบแบบ
ขาวดำที่ไม่ค่อยทำ
สเปคผู้หญิงดัดฟันตาโตอะไรอย่างงี้
ส่วนใหญ่พี่สีฟ้า
เพื่อ
แม่ แม่ แปด เดี๋ยวลืม มีลืมที่ไหนมีคนหยิบมาให้ได้แน่นอน
ต้องมีที่ไปโรงเรียนค่ะ
เพราะไม่ทำการบ้านเลยอ่ะ
เพราะไม่